เปิดประเด็นข่าวค่ะ กลุ่มบริกสุดแกร่งได้พันธมิตรปึกปูติน อเมริกาพ่ายอีกแล้ว หุ่นเชิดยกป่าให้นายทุนตะวันตก แพ้เลือกตั้งผู้นำคนใหม่นิยมรัสเซียนั่งประธานาธิบดีแทน จากที่ลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซิลวา อดีตประธานาธิบดีบราซิลกลับมาคว้าชัยชนะอย่างหวุดหวิดในการเลือกตั้ง เหนือชาอีโบโซนาโร ประธานาธิบดีคนปัจจุบันพร้อมก้าวดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศเป็นสมัยที่ 3 ทั้งนี้ AFP รายงานเมื่อวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคม 65 ระบุว่าจากผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีบราซิลเมื่อวันอาทิตย์ ลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซิลวา อดีตประธานาธิบดีบราซิลสามารถคว้าชัยชนะต่อชาอีโบโซนาโร ประธานาธิบดีบราซิลคนปัจจุบันไปอย่างฉิวเฉียด การกลับมาคว้าตำแหน่งผู้นำประเทศอีกครั้งของลูลา ดาซิลวา ที่เคยดำรงตำแหน่ง 2 สมัยระหว่างปี 2546 ถึง 2553 ถือเป็นการพลิกฟื้นเกียรติประวัติของตัวเองอีกครั้ง ภายหลังต้องออกจากตำแหน่งด้วยข้อหาคอร์รัปชันและถูกจำคุก 18 เดือน ต่อมา 31 ตุลาคม 65 ดร.ปฐมพงษ์โพประสิทธินาน นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความผ่าน Blockdit ถึงอิทธิพลของสหรัฐและผลการเลือกตั้งของบราซิลว่า อิทธิพลอเมริกาพ่ายแพ้ไปอีกที่ หุ่นเชิดอเมริกาคือนายโบโซนาโร ซึ่งมี CIA มอสซาดมาช่วยวางแผนจัดตั้งมวลชนหนุนการเลือกตั้งจนได้เป็นประธานาธิบดี แต่พอเป็นประธานาธิบดีแล้วก็เอาแต่ทำตามคำสั่งอเมริกา แล้วก็ยกพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลของป่าอเมซอนให้กับนายทุนตะวันตกไป พัฒนาธุรกิจจนผืนป่าหมดลงไปเรื่อยๆ ทำให้ชาวบ้านลุกฮือประท้วงไปทั่วประเทศ เลือกตั้งล่าสุดโบโซนาโรผู้เป็นหุ่นเชิดอเมริกาก็พ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้ว บราซิลก็ได้นายลูลา ดาซิลวา ที่นิยมรัสเซียมาเป็นประธานาธิบดีแทน ประชาชนในแอฟริกา เอเชีย และก็อเมริกาใต้หลายประเทศกำลังแฉอาชญากรรมประเทศนักล่าอาณานิคมตะวันตก แล้วก็หันไปนิยมจีนและรัสเซียแทน ลาก่อนกลุ่มประเทศ G7 ซึ่งมุ่งล่าอาณานิคมไปพร้อมๆกับทำการค้า และยินดีต้อนรับกลุ่มบริกที่ให้เกียรติทุกประเทศเสมอกันและกำลังเติบโตมาแทนที่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 65 ดร.ปฐมพงษ์เผยแพร่ข้อความถึงความเคลื่อนไหวของสหประชาชาติโดยมีท่าทีเปลี่ยนไปของหลายประเทศต่อสหรัฐว่าตอนนี้หลายชาติซึ่งมองเห็นสันดานชอบล่าอาณานิคมไปทั่วโลกของอเมริกา และพร้อมกันนั้นก็คว่ำบาตรประเทศเล็กประเทศน้อยที่ไม่ให้ผลประโยชน์แก่ตนเป็นว่าเล่นมาตลอด พอได้เห็นรัสเซียสั่งสอนกองทัพอเมริกาและนาโต้ที่ยูเครนก็ได้เห็นชัดเจนว่ากองทัพรัสเซียเหนือกว่า ไม่ว่าอเมริกาจะช่วยยูเครนอย่างไรก็ไม่รอดแล้ว ตอนนี้หลายชาติก็เริ่มช่วยกันกดดันอเมริกาให้ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรประเทศอื่นตามใจชอบ เริ่มต้นที่คิวบา ปรากฏว่าชาติยักษ์ใหญ่ๆอย่างรัสเซียจีนอินเดียอิหร่านนำพาประเทศต่างๆเรียกร้องให้รัฐบาลอเมริกายกเลิกมาตรการคว่ำบาตรคิวบาบนเวทีสหประชาชาติ แล้วมีทั้งหมด 189 ชาติสนับสนุนให้ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตร มีแค่2ชาติที่อเมริกาครอบงำอยู่ไม่ออกเสียงก็คือยูเครนและมอลโดวา และมีอีก2ชาติที่คัดค้านมตินี้ก็คืออิสราเอลและอเมริกาเอง ผมเชื่อว่าถ้าต่อไปประเทศส่วนใหญ่กดดันให้อเมริกาเลิกคว่ำบาตรชาติอื่นๆด้วยชาติต่างๆก็จะมาร่วมลงชื่อสนับสนุนเช่นเดียวกัน นั่นแปลว่าอิทธิพลและก็ความเชื่อของอเมริกาเริ่มหมดไปแล้ว
いらっしゃいませมันหนึบญี่ปุ่นแท้ 100%ต้องนี่เลยครับชิโนะมันหนึบเพื่อนคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักที่สำคัญ low sugar อีกด้วยละครับมี 2 แบบให้เลือกสรรนะครับสีเหลืองเบนี่ฮารุกะกลิ่นหอมรสหวานสีม่วงโอกินาวานุ่มหนึบละมุนลิ้น 1 กล่องครับขนาด 500 กรัมในราคาเพียงแค่ 329 บาทโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อ 2 กิโลกรัมส่งฟรีไปเลยทันทีโทรเลย 021146663 ครับ